กำลังจะไปสถานีรถไฟนะคะตีห้าครึ่งตื่นแต่ตีสี่ครึ่งมาอาบน้ำตอนนี้เรากำลังจะไปสถานีรถไฟนั่งรถไฟประมาณสามสิบนาที ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะสบายดีทุกคนหลังจากทิปที่ว่าไปเที่ยวน้ากันหลูกของแฟนนางกวินตานนำนาคเพื่อนของแฟนนำนอนไปเที่ยวน้ากันแล้วนะสะพันกาไปส่งวินตันอยู่บ้านบ้านพ่อของเขาเนีะนแล้วสพานกากลับมากาับแฟนนอมาบ้านแฟนมาอยู่ประมาณมื่หนึ่งสองหมื่นเนี่นอนเพราะว่าแฟนของสพานธ์นะบอกว่าสิไปส่งสพันอยู่สนามบิน ทิปนี้สะพันกนสิกประเทศไทยอีกแล้วทุกคนกลับมาพึ่งได้ประมาณ4เดือนเองเนอะสะพันกนสิกไปอีกแล้ว ที่แรกแฟนบอกว่าสิไปส่งสะพานยูสนามบินนอตตาบเนีตอนนางรถมาจากบ้านของสะพานมาบ้านเขาอะประมาณนะกเจ็ดซมู่นะี่ยนะทุกคนนะสะพานกาไรเงินเขาสนทนากับเพื่อนของเขาอะนะในรหลดแฟนของสะพานกาบอกวหาโมฟังว่าเอ,อิ้งวันจันทนะจะไปส่งพันนี่ยู่สนามบินเลยกะ็เลยไปเยอรมันเลยเขาก็บอกกันหนะลายเดืองแต่สะพานก็บริใจใจนะไรเงินตะมูเขาบอกว่า เธอเป็นบาดีเธอขับรถไก่งนะแต่กับบริใส่ใจแต่พอมาหูที่ลังก็คือว่าแฟนของสะพันนะสิคับรถไปส่งสะพันอยู่ปารีสนอกใส่เวลาประมาณสามสั้โมงทุกคนจากบาทเขาไปหาปารีสและจากปารีสไปหาเยอระะมันก,ก็ใส่เวลาสิบสองสัมโมงทุกคนแสดงว่าเข้าต้องขับรถนันสิบหาสั้โมง ในมือเดียวแต่ฐาสูโมว่าเขาโบไปส่งสะพานนั้นก็คือว่าเขาจะขับรถไปเยอรมันเพียงแค่หาซูโมเขาก็หอดแล้วนะกระบอต้องใส่เวลาดนสะพานกระบอกว่าเออบบเป็นยังบบตองไปส่งหลอกแล้วสะพานเจนั่งรถไฟไปเอง พระว่านางรถไฟความไว้สูงหางกะแ่สองสมม่วไปไปลายนก,ก็หอดปารีสะกะต่อรถแท็กซี่ไปสนามบินแฟนกระถามซ้ำๆนว่าเธอหมั่นใจนะว่าบอหให้ไปส่งเธอไปไหนมันบอยัง,งนะกะ็บอกทางเจ้าพันบอกเธอต้องไปจังสันจังสีนะเจะ้าพันบอกว่ามันบริยาขนานน่ะน้องนางรถไปหอดสถานีรถไฟกนันนางอูเบอร์ไปเล่นแล้วเราก็มาถึงสนามบินค่ะ ถึงสนามบินแล้วได้ว่าพาสปอร์ตของสาพัน์มันมีปัญหามันเซ็กอินในอ่าเซ็ก hmm. อินในในแอปบอดดายชาพันต้องไปหาพนักงานให้เขาช่วยอ่าลงทะเบียนหน้อตอนลงทะเบียนเซ็กอินนี่็คือแบบมีปัญหาหน่อยหนึ่งทุกคนสาพันธ์กับบอสามารถเห็นเองได้ต้องหาพนักงานมาซ่ย ก็บอหมั่นใจว่ามันเป็นน้ำปัญหาที่ว่าสพานเคยถูกแบนบ่ให้เขาประเทศไทยบอมันก็เลยแบบเซ็คอินอยาขนาดก็ต้องหาพนักง,งานมาให้เขาเห็นห้ตอนเซ็กอินทางซ้ายการบินเขาก็เสนอว่าเออเพิ่มเงินอีงบอประมาณ300กว้อย,กอยโกโรจร่ซียนะ พื่อแบบว่าให้ห้าไไ้นั่งสันพี่เมียมันนะมันจะสีดีขืนกว่าสันอีโคโดมี่สะพานทองไว้ในใจแบบว่ามีความฟันนะว่ามือหนึ่งสันต้องไ้นั่งสันพี่เมียมันด้วยว่าสันเพรสคลาสเลยนะแบบเบอร์ห้าแบบต่างความหวังไว้นะว่ามือหนึ่งมันต้องเป็นไปได้แต่มือนี้งก็นั่งสันประหยัดไปก่อนเนาะสันอีโคโดมี่ไปก่อนจากที่ว่าบ่ให้แเนมาทรงก็คือว่าสะพานตรงขืนรดไฟมาแต่เสาเนาะเพราะว่ามันโบมี่ รถไฟหลอบซ้ายเงช่นหสภานก็เลยต้องมาแต่เสามาถ่าอายุสานามบินแต่เสาสภานมาหอสานามบินประมาณสิบโมงทุกคนแต่ปัญหาก็คือว่า่าถวบินของสภานน้นมันหลอบหามงทุกคนสภานต้องนั่งรออ,อยูุสานามบินประมาณเจ็ดสิโมนง,นงนั่งนั่งนอนๆอยู่แต่กระโบเป็นยังเนาะเพราะว่าสภานก็น,นังถ่าซื่อๆนะทุกคนมันก็บริรับบากระโแต่าถ่าแฟนมาส่งเขารับรถตังสิบห้าสิโมงนะมันก็ ลำบากกว่วเห่าหะนะพานก็เลยว่าเออบบเป็นยังเดี่ยซับพานมาเองสายการเวนที่ซัพันขึ้นเป็นสายการวินแอร์ฟองเนาะมันราคาบบถือแต่ก็บ่บแพงการบริการก็ดีทุกคนแต่เสียแต่ว่าอาหารมันสีแบบส้ำๆเน้นไวยหนึ่งอะนะหลอบที่เหลวซองขังที่ว่าสะพันมาไทยเนาะทั้งไปทั้งกลับก็คือแบบอาหารคล้ายๆกันต่ดเที่ยวนีกคล้ายๆกันบนที่สะพันเลือกน้่งี่มันสิโบมีเก้าอี้ทั้งหน้าเนาะเอาเไดเยียดขาแบบสบายเลยแล้วก็ไกลทางออกสุก ซื้นะคะไก่ห้องน้ำเวลาออกไปห้องน้ำกัแบบว่าบดตองแบบว่าอ่ารบกวนคตข้างๆให้ลูกออกให้ห้าวอ่นะมันก็สบายแต่ว่าห้าต้องเสียงเงินเพิ่มอีกประมาณ70ยูโร จะจิบหาโยโรเนาะประมาณสามพันเนี่แหละประมาณสามพันบาทมันจะมีเก้าอี้เรียนกันสามเก้าอี้นอนแต่ว่าเก้าอี้ขางของสะพานนะมันว่างมันบ่มีคนขืนนอนลวก็ทัดไปกันจะเป็นผู้ชายคนเวียดนามเนะาะก็คือบอกเก่งเก่งทุกคนผู้เถ่าอนะแบบเ้าห้าเ้าอะไรคำหนึ่งแล้วเ้าเลยบักไล้หนึ่งก็คือแบบสวนเฮาเ้าวนนะสะพานก็อื้อือืไปแบบโ่อยากเบา่นนะมันแบบเสียงดัง้วก็รบกวนคนอื่นแล้วสุดท้ายเฮาก็ Landing แลนด i n g ไปถึงประเทศไทยเนาะสะพานมีปัญหารลอลิงกับดอเด็กทุกทุกหมืนอนีอกัยังมีคนมาตียื่เนาะไล่กินอายของความเป็นไทยขนาดแอยังยังไล่กินของไทยถึงประเทศไทยเลย ออกมาไล่แล้วค่ะทุกคนสุดท้ายกับว่ามาได้สักาท่าน,นั่งถันประมาณ4 5ชิหาหนาทีทุกคนนั่งอยู่ในตัวโม่เพราะว่าเจ้านาทีพันธามหา เอกชานนันเอกชานหนีนะว่าเขามากยังเพราะว่าเพานนะเคยเคยโดนแดนไปแล้วสามปีและเขามากแลวเธอหนึ่งกับท่าแบบนี้แหละเขามาหลบชองเชพานคิดว่ามันิบกม,มีปัญหามีปัญหาคือเก่าเพราะบอกว่าเออมันก็นต้องเป็นแบบนี้แล้วเพราะว่าเขาเคยมีประวัตนะินตั่นสินะก็ต้องทําใจอ่าผูกกองอะไรเจ้าหน้าที่เำรวจอบอกเออถ้าหนูขอสัญชาติไทยได้ก็ดีนะั่นสนะจะได้แบบว่า จะได้ง่ายจะได้ไม่ต้องแบบมาแบบมาสวมแบบนี้ทุกเที่ยวจงิงๆน,นะสะพานตรงทุกครั้งในเส้าท่านเขาว่าไทยค่ะสะพานยังเป็นสัญชาติเก่านะก็ยังตกมาสะแลงรักฐานะ่ะเรอ,อสิกับมือได้มากยังจร่งๆน,น,นะมีเงินเทไเไรเซ็กเงืนเบิดเรดเซ็กเงืนในบันซี่พอมอีกเหจะถ่ายกับออกมาไหนทุกคนมาหอดเก่าโมงตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงไป ่อกเม,บบม่บ่ได้มมหับข้ามาสิไหามาหับ,บพบรบาสพานบอกม่าบ่มาหรอกเปลือง่าแจ็กสี่มากย,ยัวกวาเพรสพันบ่ิเวณนี้บริเวณนี้คล้องร้ายนะมีแต่กระเป๋าหน่อยๆนะเปลือง่าแท็กสี่สพันสิไปเองเลนะถึงประเทศไทยแล้วค่ะทุกคนหน้าสดมากหน้า,บาแบบว่าไม่ได้แต่งไม่มีกันแดด มื่อนี้อากาศก็แบบบุคอยหอนปันไหนวันนี้เรามีโซเฟอร์อดูันจะมีสูงแกบอกแก<ม>ไม่ดูด<ม> <laughs> แกเลยตั้ง GPS ให้แก ดูถ่ายวิดีโอมันยังอยู่170อันนี้มันขึ้น300เลยอตอนที่สะพานกดถ่ายวิดีโอขังเลกก็คือตอน10โมงหา12นาทีเนาะมมเตอร์มันขึ้น่173บาทและตอนกดถ่ายขังที่2ก็คือ10โมงตรงทุกคนตอน10โมงตรงกันค่ะขึ้น3047บาทภายใน8นาทีมันขึ้นแบบทบครึ่งเลยนะ และซอาพันแกสงสัยว่าการที่อ่าอ่าแท็กซี่แบบไปกดสวิตแล้วก็เปิดใหม่ไหมทุกคนมันเป็นแบบว่ามันเห็นในห้าสงสัยนะนนฟท์พันโมโหว่าเออเขากงด้วยว่าบริโกงกลงนะแต่ว่าภาษากายของของคุณตาเนี่ยคือแบบว่าหนาสงสัยมากตอนที่แกสีกดสวิตนะแกแบบว่าส่วนเทาคุยแะ้วก็ตอนนั้นสิกดไหนมันแบบว่าคล้ายๆคือคนแบบว่าโบนี่นะไหมทุกคนคลายแบบว่าเออคน ตัวหรือว่าเห็ดยังมันภาษากายมันโอกค่ะนะแบบว่าอแบบเหยียดตัวเหยียดเข่งน่อก็แบบไปกดสวีดนะแม่กดสวีดแต่กับกดปิดปิดเปิดไมค์นะเพราะมันเปิดไม่แล้วมันแบบมันเด้งขึ้นแบบสามลอยชี้ทินะสะพานึ้นเลยแบบเอ้ามันคือเป็นยังสั่นนะภายในแบบเวลาบบกี่นาทีนะแล้วสะพานกระทำเกณฑว่าเออมันต้องเป็นต้องกด เปิดใหม่บอกอย่างนั้นกก็บอกว่าเออตามที่คีมไหนเะกก็บอกว่ามันค้างมันค้างเป็นหว่วโรอมเตอร์ทาา้าไพ่โหมบอกในเะด้อทุกคนว่าการเฮ็ดแบบนี้มันมันโกงบอหด้วยว่ามันเป็นเหลืองปกติเนาะเพราะสะพานบกคอยในขึ้นแท็กซี่นะลุมไปไม่ถูกแล้วเอาฉันมาทิ้งไว้ที่นี่แล้วฉันจะไปยังไงต่อฉันญาตกับโมมีเพราวะว่าโมมีซิม แล้วเสียอือนอ่นวิ่นมอเตอร์ไซค์แต่ว่ากระเป๋าเลือนทางมั้งสักพัดจ้ามันสิบุนโดดตายบอวิ่นวิ่นมอเตอร์ไซค์ตรงกันขามโค้งข้นขาข้างกับบอลเนี่ยเบื้องหน้าฉันเลยมันอยู่ไหนแม่ฉันอยู่ไหน หนูแล้วเป็นลูกสาวเกิดอยู่สันประถมหกที่บ้านโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ไปเรียนถ่ายไล่ถ่าย,ยนาส่ายเลาเรียนมหาหาเลย <Yeah. S 3> มาลี่ล่ะแถบก็อยู่ท้องถุนน้าใหม่ติ๊กต่อบอดาย

พอมาหอนกะหิวเขาเลยเนาะว่าท่านใดอาบน้ำพ่าท่านใดแบบด่างนะด่างตานะหิว,ขวเข่าเฮงทุกคนจนสั่นพะว่าอยู่ในเครื่องบินนะเขาจะเสิร์ฟอาหารก่อนสองสัปโมงก่อนที่เขาจะแลนดิ้งเนาะแต่ว่าอาหารมันก็บแบบว่าว่าคอยจะสิรปากไหมทุกคนก็กินได้นิดเดียวแล้วสะพานก็มาติดอยู่โตโ๊ะมอแล้วก็นั่งแท็กซี่มาเพื่อสิหอนเหอนนะมันก็ แบบัร้สมุงเต่อมันนะก็หิวเขาขาบแรกก็กินกเกาเหลาไก่ทุกคนขอบคุณในรลายเลือดที่ติดตามแนละก็ให้กำลังใจไว้พอกันคกีบนาะเดี๋ทุกคนสวัสดีค่ะ